สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม ไผ่เลี้ยงยักษ์นะครับ หรือ จระเข้ขบฟันนะครับ จะเป็น ลำแม่นะครับลำแม่ก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ลักษณะ นี้นะครับตลับขบฟัน แล้วก็หน่อใหม่นะครับ หน่อใหม่ก็ ตั้งลำเรียบร้อยนะครับ ลักษณะ มีขบฟัน นะครับ ทีนี้เป็นหน่อบินตั้งลำนะครับ สูงแล้วนะครับ ปลูกทางสวนได้ ทำการมาลงปลูกขยายพันธุ์ไว้นะครับ ลักษณะดินที่ปลูกเป็นดินทรายนะครับ ซึ่ง เมื่อปีที่ผ่านมาก็ ไม่ค่อยได้ดูแลเขาสักเท่าไหร่นะครับ เพิ่งมาปีนี้นะครับ ได้ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ได้ลำใหม่ นะครับ มาหลายลำเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เข้าหนาวนะครับ ก็ ใบเขาจะนะครับกับใบจะออกเหลืองนิดๆหน่อยนะครับ เพราะ ไม่ได้ขาดน้ำนะครับ แต่ ใบเขาจะแดงจะเหลืองนะครับ ซึ่ง แปลงนี้โซนนี้นะครับ ก็ได้ทำการรดน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ 3-4 วันรดครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทุกปีครับช่วงนี้นะครับ ครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ทางสวนได้ เอาลงปลูกนะครับ สะสมไว้นะครับ หลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่ทางสวน ได้ลงปลูกไว้ก็ เริ่มทยอยนะครับ ขยับขยายนะครับ ปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็ พอขยายเพิ่มเติมแล้วนะครับ มีเพียงพอแล้วก็ พี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ แบ่งให้ กับพี่ๆไปบ้างนะครับ ก็ปีนี้นะครับก็ หลุดหนาวปุ๊บเนี่ยก็จะทำการขุดเหง้านะครับ ไปลงถุงชำเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เรายังไม่ได้ทำการขยายพันธุ์นะครับ หรือขุดเหง้าเลย แบ่งให้กับพี่ๆเลยนะครับ แต่ ได้ทำการ ขยายนะครับ หรือตอนกิ่งเนี่ยไป ลงปลูกเพิ่มเนี่ยแล้วนะครับสำหรับ ไผ่เลี้ยงยักษ์นะครับ หรือจระเข้ขบฟันนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเพจสวน ธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับ